Preview.
สวัสดีค่ะ จากศูนย์มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าไอสปีดนะคะ วันนี้ก็มาพบกับหนูอีกแล้วนะคะ วันนี้หนูก็จะมารีวิวเปรียบเทียบรถ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าระหว่างรุ่น Sylla กับ SUPERACE นะคะ ก็เห็นหลายคนนะคะ สงสัยแล้วก็ถามกันเข้ามาเยอะมากว่าสองรุ่นนี้มีข้อแตกต่างกันอย่างไร ก็ทั้งๆที่สเปคเท่ากันกำลังมอเตอร์เท่ากันนะคะ วันนี้หนูก็จะมาไขข้อสงสัยให้นะคะว่าไอ้สองตัวเนี้ย มันมีข้อแตกต่างกันตรงไหนนะคะ ก็ อย่าง Sylla นะคะ เขาก็จะมีรูปทรงที่สูงแล้วก็ ใหญ่กว่านะคะ ดังนั้น Sylla เนี่ยเหมาะสำหรับผู้ที่มีความสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะคะ ขับขี่ตัวนี้หนูว่าโอเคเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรูปทรง รอบๆรถกันดีกว่าค่ะ ตัว Sylla นะคะ ราคาของเขาจะอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ สามารถจดทะเบียนพรบได้ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ กำลังมอเตอร์เขานะคะ สองพัน วัตต์ แล้วก็แบตเตอรี่นะคะ เจ็ดสิบสอง โวลต์ สามสิบ แอมป์ มีดิสหน้าแล้วก็ดิสหลังนะคะ อันนี้จะเป็นท้ายรถของเขา เดี๋ยวเรามาดูหน้าจอนะคะ หน้าจอของเขาจะเป็นประมาณนี้ แล้วก็จะมีสวิตช์ระดับความเร็วนะคะ สามารถปรับได้ หนึ่ง สอง สาม แล้วแต่เราเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเกียร์บูท แล้วก็จะมีแต่ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา แล้วก็ไฟสูงไฟต่ำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกุญแจรีโมท ซึ่งมีสัญญาณกันขโมยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรุ่น SUPERACE กันนะคะ รุ่น SUPERACE นะคะ ก็จะเป็น ขนาดมาตรฐานเหมือนรถมอเตอร์ไซค์ทั่วไปนะคะ ก็ แม่บ้านนะคะ ก็สามารถขับขี่ได้นะคะสำหรับ SUPERACE นะคะ ขับขี่ง่ายกว่ารุ่น Sylla นะคะ เพราะว่าขนาดเขามันมาตรฐานกว่านะคะ อย่าง Sylla เขาจะมีรูปทรงที่สูงกว่า เนี่ยเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าตัวของเขามันใหญ่กว่าสูงกว่า อย่าง SUPERACE นี่ก็เป็น มอเตอร์ สองพัน วัตต์เหมือนกัน แล้วก็มีดิสหน้าดิสหลังเหมือนกันนะคะ ทุกอย่างค่ะ ฟังก์ชัน ออปชันอะไรเหมือนกันหมดนะคะ ก็ มีระดับ สวิตช์ระดับความเร็ว แล้วก็ เกียร์ boost กุญแจรีโมท เหมือนกันหมดค่ะ อันนี้จะเป็นไฟท้าย มันต่างกันแค่ว่า อ่า ขับขี่ยากกับขับขี่ง่ายเท่านั้นเองค่ะ สำหรับพวกที่ชอบลุยๆ ชอบแบบสปอร์ตสปอร์ตก็แนะนำ Sylla นะคะ สำหรับแบบแม่บ้านอยากขี่รถแบบไปจับจ่ายใช้สอยในตลาดอะไรเงี้ยก็แนะนำรุ่น SUPERACE นะคะ รถสองรุ่นนี้นะคะก็สามารถผ่อนได้นะคะ หรือว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ได้นะคะของเดโก้นะคะ เรามีบริการให้ผ่อนได้ทุกรุ่นนะคะ โดยการผ่อนกับกรุงศรีออโต้นั่นเองนะคะ หรือว่าลูกค้ามีบัตรเครดิตนะคะ ก็สามารถผ่อนผันบัตรเครดิตได้นะคะ เรายินดีรับบัตรเครดิตทุกธนาคารเลยนะคะ ก็ถ้าอยากจะมาดูรถตัวจริงนะคะ ก็สามารถมาดูได้ที่ศูนย์มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าไอสปีดนะคะ ศูนย์ของเราจะอยู่หน้ามหาวิทยาลัยศิลปากรจังหวัดนครปฐมนะคะ หรือว่าจะโทรมาสอบถามก่อนก็ได้นะคะ เบอร์ของเราเบอร์ ศูนย์เก้าสองค่ะ แปดสามเจ็ดนะคะ ห้าหกศูนย์หนึ่งค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งเบอร์นะคะ คือ ศูนย์หกหนึ่งค่ะ หกสี่หกนะคะ หกศูนย์สองสี่ค่ะ ก็โทรมาสอบถามได้นะคะ หากท่านใดที่แบบ อยากจะเข้ามาดูรถรุ่นอื่นๆของเราก็มีนะคะ ของเรามีตอนนี้ทั้งหมดเจ็ดรุ่นนะคะ ที่สามารถจดทะเบียนได้ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ
Preview.